สวัสดีค่ะ วิกกี้วิริยาภาจากเครื่องสำอาง เอ็ม ที ไอ เป็น Make Up Artist ประจำนิตยสารแพรวในคอลัมน์ Chic on Budget ค่ะ ในลุคแรกนะคะก็เสื้อผ้าของนางแบบเนี่ยเป็นโทนสีขาว สีตาก็เลยเลือกเป็นโทนสีน้ำตาล earth tone ส่วนสีลิปนะคะก็เลือกใช้เป็นโทนสีแดงก่ำค่ะ ขั้นแรกนะคะก็ใช้สีไฮไลท์นะคะลงทั่วบริเวณเปลือกตา ใช้สีดำนะคะทาตรงบริเวณชิดขอบตา เกลี่ยสีให้ดูกลมกลืน ส่วนตาล่างนะคะก็ใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะลากจากตรงบริเวณหางตาเข้ามาจนถึงบริเวณกึ่งกลางตาดำ เสร็จแล้วก็กรีดอายไลเนอร์นะคะ สีดำนะคะทาทับตรงบริเวณอายไลเนอร์อีกทีหนึ่งจะทำให้เส้นของอายไลเนอร์เนี่ยดูเป็นธรรมชาติไม่คมจนเกินไป ค่ะมาถึงขั้นตอนการทาลิปนะคะเลือกใช้ดินสออายไลเนอร์นะคะ วาดรูปปากนะคะขึ้นมาใหม่ ลากจากบริเวณมุมปากนะคะ วาดให้เป็นรูปกระจับ ส่วนสีลิปนะคะก็เลือกใช้โทนสีน้ำตาลแดงกับสีแดงอมม่วงนะคะผสมกัน ก็จะได้สีออกเป็นโทนสีแดงก่ำๆนะคะ ดูเซ็กซี่ทีเดียวเลยค่ะ ค่ะส่วนในลุคที่สองนะคะเราจะมาเปลี่ยนลุคให้กับนางแบบให้ดูเปรี้ยวมากขึ้นนะคะเรามาดูเทคนิคในการกรีดอายไลเนอร์แบบกราฟิกกันค่ะเรามาดูขั้นตอนกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะให้นางแบบลืมตาลืมเอ่อ open your eye แล้วก็ลากเส้นนะคะใช้เส้นตาล่างเป็นหลักลากลงมาเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ลิปนะคะก็จะเลือกเป็นโทนสีนูดนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ไปแข่งกับตา เพราะว่าตาเด่นแล้วนะคะ ก็เลือกใช้เป็นโทนสีนูดธรรมชาติ Close นะ
มันจริงเหรอว่ามีคนโทรไปเยอะๆขนาดนั้นนะโทรไปห้าคนโทรไปเยอะ
ใช้อายไลเนอร์นะคะ อายไลเนอร์เจลนะคะ ระบายให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้อายแชโดว์สีดำนะคะ ทับลงไป ตรงอายไลเนอร์ที่เราลงเอาไว้นะคะ แล้วก็ระบายขอบขึ้นมานะคะ blend สีให้ดูกว้างขึ้น ค่อยๆเกลี่ยขึ้นมา ส่วนตาล่างนะคะ ก็ลากดินสออายไลเนอร์นะคะ จากหางตาไล่เข้ามาจนถึงหัวตา เขียนตรงด้านใน inliner นะคะ จะทำให้ตาดูคม เสร็จแล้วก็ใช้อายแชโดว์สีดำนะคะ ทาทับ ส่วนหัวตานะคะ ก็เพิ่มลูกเล่นนะคะ ใช้สีเงินตรงบริเวณหัวตาจะทำให้ตาดูมีประกายมากขึ้น ค่ะ ส่วนสีลิปนะคะ ก็เลือกใช้เป็นโทนสีทองเมทัลลิกนะคะ จะทำให้ดูเซ็กซี่มากขึ้น
สวัสดีค่ะ วันวรัตยาค่ะ เป็น hair stylist ประจำบริษัทชิชิโร่โปรเฟชชั่นอลค่ะ วันนี้มาทำผมให้กับนิตยสารแพรวประจำคอลัมน์ Chic on Budget ค่ะ วันนี้มาดูลุคนางแบบกันเลยนะคะว่าทำยังไง มาดูขั้นตอนในการทำเลยค่ะ แค่แบ่งผมเป็นช่อๆนะคะ จับเป็นช่อใหญ่ๆเลย แล้วก็ใช้เบบี้ลิสขนาดใหญ่ จับทีละช่อม้วน ทิ้งเวลาประมาณ สิบห้า วินาทีนะคะ ปล่อยลงมาเราก็จะได้ลอนที่ดูเป็นธรรมชาติค่ะ น้องนางแบบเนี่ยมีผมลักษณะที่เส้นยาวมาก ถ้าเป็นลอนเอ่อเบาๆเนี่ยจะดูเซ็กซี่กว่าค่ะ